โดยความร่วมมือไตรภาคีระหว่างเจ้าหน้าที่ทางการไทยจีนและเมียนมาที่ได้ดำเนินการส่งกลับกลุ่มชาวจีนจากเมืองเมวดีชุดที่ 4 วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะส่งกลับไป149 คนซึ่งขั้นตอนก็ใช้วิธีการเดิมเลยค่ะโดยนำรถบัสโดยสารข้ามแดนไปรับในฝั่งจังหวัดเมวดีมายังอาคารที่ทำการสภามิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 2 ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากก็จะมีกำลังพลหน่วยเฉพาะกิจราชมนูคอยอำนวยความสะดวกค่ะจากนั้นเข้าสู่ระบบการตรวจสอบประวัติของเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตากเขาก็จะปฏิเสธการเข้าเมืองนะคะก็เป็นไปตามพระราชบัญญัติตรวจคนเข้าเมืองปี 2522 มาตรา 12 และมีการจัดทำบันทึกข้อมูลตามแบบตม. 35 ค่ะจัดเก็บข้อมูลอัตลักษณ์บุคคลข้อมูลส่วนบุคคลก็จัดเก็บลงในระบบ Biometric เหมือนเดิมเลยค่ะแล้วก็มีการดำเนินการลงในระบบแบ็คลิสต์ด้วยห้ามเข้าประเทศไทยอีกภายหลังกระบวนการเสร็จสิ้นทั้งหมดจะถูกนำตัวขึ้นรถบัสไปยังท่าอากาศยานนานาชาติแม่สอดค่ะแล้วก็ขึ้นเครื่องบินเช่าเหมาลำกลับประเทศทันทีสำหรับการส่งกลับชาวจีนจากการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในเมวดีประเทศเมียนมาดำเนินการส่งกลับไปแล้ว 3,600 กว่าคนค่ะล่าสุดก็ยังเหลือชาวจีนที่อยู่ในความดูแลของกองกำลัง BGF แล้วก็ทางการเมียนมาอีกสักประมาณ 600 คนส่วนชาวต่างชาติอื่นๆนะคะมี 19 สัญชาติด้วยกันเหลืออีก 4,100 กว่าคนที่ตอนนี้ก็น่าจะรอกระบวนการต่างๆอยู่นะคะ